หนูเหรอ
ค่ะเพราะว่าคน
ค่ะ
คนที่ไปออกหลังกำแพงต้องแบบเป็นคน accept ใช่ไหมว่าแบบจะไปหรือไม่ไป
เลือก
อ๋ออันนี้คือเริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว
อ๋อโอเค
พี่ย้อนถามตอนนั้นว่าทำไมถึงไปออก
ค่ะ อ๋อไม่คือจริงๆเอ่ออย่างคือคนอื่นอ่ะหนูไม่แน่ใจแต่ว่าอย่างตัวของหนูเนี่ยเขาถามคิวมา แล้วก็เอ่อถามคิวมาว่าเราถ่ายวันไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้คิวไปส่วนเอ่อคนหน้ากำแพงอ่ะเราให้เขาไปหาอีกทีนึงค่ะ
อ้าวไม่ได้ส่งชื่อหน้ากำแพงมาก่อนเหรอ
ใช่ ไม่ค่ะไม่ไม่เพราะว่าต้องไป match คิวกันอีกทีนึง
อ๋อแต่ว่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คือพอพอเขาแจ้งมาว่าคนหน้ากำแพงเป็นการนภัส
เป็น กันนภัทร
ค่ะก็จริงๆก็
อืม
ก็ก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าแบบโอคิวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆมันต้อง match คิวกันก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่า
ตกใจ ตกใจไม่คิดว่าจะเป็นเขาหรือว่าตกใจว่าเขาไม่ปฏิเสธหรือว่าคิด
ใช่ <laughs> ไม่คือต่างคนต่างไม่รู้ต่างคนต่างไม่รู้ค่ะ
เออเออเออ
อ่ะแล้วที่สามมันรู้ตอนไหนว่าเป็นกัน
ใช่ ก็คือเขาส่งมาบอกทีหลังค่ะคือเราอะให้คิวไปก่อนแล้ว
อ่า
แล้วก็ทีเนี้ยก็คือแบบว่าเรารู้แค่ว่าเออเราต้องไปออกรายการนี้นะแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าหน้ากำแพงเราคือใคร
อ่าแล้วพอหน้ากำแพงรู้ว่าเป็นกันตอนนั้นมันยังไง
ค่ะ ก็ก็ตกใจว่าจะยังไงดี
มวนมะ มันมวนท้องมาหรือว่ายังไง
เออมันก็
หรือผีเสื้อมันบิน
แม่ไม่หรอกมันก็เอ๊ะพอมันก็ไม่ได้เจอกันนานด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เออไม่เคยไม่เคยได้ ออกรายการด้วยกันหรือว่าไม่เคยที่จะแบบทำงานด้วยกันมาก่อนค่ะแล้วเราก็ต้องร้องเพลงกับเขา
อ่า
ใช่มันก็เลย เอ๊ยยังไงมันหลายอย่างตอนนั้นความคิดมันหลายอย่างมากค่ะ
มันใช้เวลาตัดสินใจนานไหมครับกว่าจะ say yes ว่าโอเค
ค่ะ เราให้คิวไปแล้วไงคะ
อ๋อ
คือประเด็นคือเราให้คิวไปแล้ว
พอให้คิวไปแล้วแล้วเขาถึงมาบอกว่าเป็นกัน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่
อ่าซึ่งตอนนั้นในใจ
เพราะว่าคือเขาต้องไปหาคนที่มา match ที่ได้คิวเดียวกับเรา
อืมเข้าใจ
ค่ะ
จริงๆที่สามที่สามมีความรู้สึกไงว่าทำไมเขาจับ
แล้วตอนนั้นมี
match มาได้ขนาดนี้
คือจริงๆจริงๆเราเราแค่แบบว่าเอ๊ะพี่คะถ้ายังไงคนหน้ากำแพงหนูขอแบบรู้จักกันหน่อยเพราะว่าถ้าไม่งั้นนะไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกัน
อ๋อ เออก็รู้จักกันเลยรู้จักกันรู้จักกันมานานเลย
แค่นี้เลยก็ก็ใช่ ก็ก็รู้จักกันเลย
ในในตอนที่รู้ว่าเป็นกันเรามีใจที่แบบเอ๊ะปฏิเสธไหมหรือยังไงดีไหมเออ
นอกจากที่เราให้คิวไปแล้วอะ
เออ
ค่ะก็ก็ไม่เป็นไรก็ก็ทำงานด้วยกันได้ค่ะไม่ไม่ได้
อ่า
อ่ามาถึงขั้นตอนการเลือกเพลงเราเลือกเพลงมันต้องเป็นเพลงเขา
มีอะไร ถามละเอียดมากเลยวันเนี้ย
พี่ติดตามพี่ติดตามเลย
ค่ะ
ผมเพราะพี่เป็นคนแกะ
อ๋อ
เราเป็นคนลง detail เองนะในรายการเนี่ย
อ๋อค่ะใช่ใช่เราเป็นคนเลือกค่ะ
เออ
เลือกเอง
ทำไมถึงต้องระยะทำใจ
คือเลือกเลือกเพลงเนี่ยยากมากค่ะแต่ว่าเอ่ออาจจะอย่างแรกมันอาจจะเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยที่เราแบบอาจต้องเลือกเพลงในค่ายนี้นะแล้วก็
ค่ะ
แล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะจะเลือกยังไงดีคือไม่อยากให้เขาไม่อยากให้เขาทายถูก
อ๋อ
แล้วก็อยากให้แบบทุกคนคิดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยออกมา เพลงนี้
อ่า
ความความหมายเพลงเกี่ยว
แต่มันมีบางแว็บว่าเป็นเหมือนมันมีบางแว็บว่าเหมือนเขาก็คิดว่าเป็นเสียงของเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่เพราะเขาบอกว่าเขาบอกเขาพูดคำแรกว่าเสียงมันคุ้นมาก
อันนี้ต้องไปถามเขา <laughs> อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ว่าว่าเขาคิดหรือเปล่า
ทำไมฐิสาถึงไม่อยากให้เขาทายถูกว่าเป็นเรา
อื
ทั้งที่จริงแล้วเขาก็น่าจะคุ้นเสียงเราอยู่แล้ว
ม ถ้าทายถูกมันมันจะไม่สนุกหรือเปล่ารายการ
อ่า อย่างอย่างอย่างเพลงมายาทำใจนอกจากเป็นเพลงแรกในชีวิตเขามันมีความเชื่อมโยงยังไงทำไมเราถึงชอบเพลงนี้
เออ
มันซ่อนอะไรไว้คะ
ไม่ไม่ก็
หรอ
ไม่ก็เป็นเพลงเอ่อช่วงช่วงเวลาที่เขาประกวดเราก็ได้ไปเชียร์เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเราพี่โททีก็คือเราอยู่ใน moment กับเพลงนี้ที่มันเกิดขึ้นมาเหมือนกัน
ก็ก็ประมาณหนึ่งค่ะ
ความความหมายของเพลงมีผลไหมคะ
อ๋อไม่ไม่ค่ะก็เป็นเป็นเพลงของเขาแหละเราก็ตั้งใจจะร้องเพลงของเขาแหละ
อืมจริงๆพอไปอยู่หลังกำแพงเรารู้ไหมว่าเขาจะทายถูกไหม
ลุ้นค่ะแอบลุ้นอยู่แอบลุ้นแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะทายไม่ถูกหรอกเพราะว่า คือทุกคนทุกคนข้างหน้ากำแพงคิดว่าไม่น่าจะมีใคร
คิดว่าหนูคิดว่า
คาดคาดถึงว่าเราจะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆก่อนหน้าก่อนหน้านั้นนะก่อนที่ไปถ่ายรายการอ่ะพี่สาได้เจอตั้ม
อืม
ใช่แต่ว่าก็มีแบบคุยกันเล่นๆบ้างว่าแบบเอออาจจะแบบเออได้ไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ตั้มก็ยังบอกว่าเออคิดไม่ถึงว่าจะมาเทปนี้
คือเพื่อนสนิทเขาที่อยู่ในรายการค่อนข้างอึ้งทุกคนทั้งแก้มทั้งตั้มอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราอยู่มาได้พอหลังจากรายการได้คุยกับเขาไหม
ค่ะ ค่ะ ก็เอออย่างอย่างตั้มไม่ได้คุยแต่ว่ากับกับพี่แก้มก็คือมีได้เจอที่งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม เขาถามไหมคะ
เป็น
ค่ะ เขาก็บอกว่าก็ดีดีอะไรอย่างเงี้ย
เห็น react เขาไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เห็น react ของคนไหม
เออเรีย
จริงๆ react ที่มาเห็นชัดๆอ่ะคือนั่งดูในรายการพร้อมพี่ๆเหมือนกันใช่เพราะว่าพอวันที่ถ่ายมันมีอะไรมันมันหลายอย่างมันเกิดขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบไม่ได้สังเกตทุกคนขนาดนั้น
ที่เขาตัด อืมใน part ที่เราใน
แล้ว react อะ
part ที่เขาทายถูกแล้วเรารู้สึกยังไง
หมายถึงว่าเปิดกำแพงแล้วเหรอคะ
เออเขาไปกำแพงแล้ว
ก็ ก็เอ่อณจังหวะแรกก็เอ๊ยยังไงต่อดี <laughs> หมายถึงว่าเราต้องคุยกันยังไงต่อเพราะว่ามันไม่ได้เจอกันนานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณพี่ซีเพราะว่าพี่ซีช่วยเยอะมากๆพี่ซีน่ารักมาก
เออ ตอนนั้นเหมือนมันเหมือนเราแบบ จะคุยไม่กล้าคุยหรือแบบมีอาการ
moment มันเป็นไงมันวันนั้นอะ
ในการสมมติแบบไปด้วยกันไม่ถูก
ที่ได้เจอหน้าบนเวทีครั้งแรกการออกมารายการคู่กัน
อืม มันก็เอาตอนแรกคิดว่าหน้าเราจะเบลอหรือเปล่า
อ่า
<laughs> เอ๊ะหน้าฉันออกมาเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่หน้าเขาไปก่อน
น่าจะ work กว่า
น่าน่าจะนะคะใช่ไหมใช่ไหม
เราเห็น react เขาไหมอะเพราะว่าพอมาดูมาดูในจอแล้วว่าแบบตลอดการที่ตั้งแต่ร้องเพลงจนเห็นหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
react ยังไง
คือพอดูรายการตัดออกมามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าณณตอนที่ถ่ายทำก็คือว่า
อ่า
คือ มันก็หลายอย่างเนาะแล้วก็คือในใจก็คิดว่าไม่ได้เราต้องช่วยกันร้องเพลงนี้ให้จบก่อน
อ่า
เพราะว่าใช่เพราะว่าคือมันจะมีคิวแบบกำแพงขึ้นกำแพงลงแล้วก็ต้องเดินไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันมีคิว blocking ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเขาคือแบบหนีไปไหนก็ไม่รู้เราก็แบบมาโอเคมาร้องเพลงให้จบก่อนให้มันจบเพลงก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่จบเพลง อ่า ไม่งั้นพี่ถามฐิสาด้วยความที่เราอยู่ตรงหน้าเขาอะเขาน้ำตาลื้นใช่ไหม
ค่ะ อือหือ ต้องถามเขาเองดีกว่า
แต่ว่าพี่เห็นว่ามันน้ำตาลื้นออกแนวแบบว่าน้ำตา
อ่า
มันคลอ
จะไหล
ค่ะเดี๋ยว
ไม่ไม่ในสายตาที่สาที่มองอ่ะ
ค่ะ อือหือ
ว่าแบบเออ
มัน feel นั้นไหม
ก็อาจอาจจะมีค่ะแต่แต่เอ่อในเรื่องแบบว่าเขาคิดอะไรอยู่อาจจะต้องถามเขาเอง
นะพี่ถามความเสียงค่ะว่าเสียงค่อนข้างสั่นเหมือนกัน
ค่ะ อือหือ
ใน moment ตอนนั้นมันเป็นยังไง
ถามละเอียดมาก
ก็บอกว่าพี่ติดตาม เออพี่ดูหลายรอบมาก
เป็นแฟนคลับรายการกันแน่
พี่สากันค่ะ
ๆค่ะ
อ่าตอนเสียงมัน
มันเป็นยังไงบ้างพอใน moment นั้นน่ะเสียงเราสั่น
มันก็ อย่างที่บอกไปมันก็ ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยแล้วก็จังหวะนั้นมันก็ เอ๊ะเราจะทำยังไงต่อดีเราจะพูดอะไรจะคุยอะไรกันมันมันความรู้สึกมาหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนที่เรา
มันมีเตรียมมาจากบ้านไหมที่สา
เออได้เรียน
ไม่ได้มีเลยค่ะ
ก็คือสดๆไปเลยมองหน้าเขาแล้วก็จะ
คือ คือทุกอย่างมันไม่มีสคริปต์อยู่แล้วอ่า
ไม่แต่เรารู้ว่าเป็นเขาเราได้เตรียมตัวไว้ไหมว่าถ้าเกิดเปิดมาเรา
ต้องพูดอะไรกันยังไง
จะต้องทักอะไรดี
แม่
สวัสดีเพื่อนกัน
ไม่ไม่ได้เตรียมแต่ว่าแค่คิดอยู่ในใจว่า จะทำหน้ายังไงดี
อ่า
ค่ะ
พี่ถามตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไง
อืม
ตอนที่แบบ มันจะต้องพูดถึงกันและกันในวันที่เรา
ต้องสนทนากันในความรู้สึก
ไม่ได้คุยกันมานาน ใจเราเต้นไหมใจเราเต้น
อ่ามันต้อง
อื มมันก็ถามจริงๆมันก็ตื่นตื่นเต้นแหละค่ะตื่นเต้นเพราะว่า เอ่อด้วยความที่ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเอ๊ะแล้วแล้วเราจะต้องพูดอะไรบ้างแล้วในรายการคือทุกอย่างมัน มันมัน real หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยขอโทษค่ะหนูไม่ได้พังนะ <laughs> ทุกอย่างมัน real หมดแล้วก็เหมือนกับว่าจริงๆมันก็ในส่วนที่ออกอากาศอะมันอาจจะมีแบบตัดบางส่วนออกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆมันก็ค่อนข้างตะกุกตะกักนิดนึงแต่ว่าหลายๆอย่างก็ต้องขอบคุณพี่ซีด้วยที่แบบคอยนำพารายการให้ออกมาน่ารักได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนก็มองว่าสุดท้ายในคอมเมนต์มันยังเป็นแบบมิตรภาพที่ดี
อืมอืม
พี่สามองยังไง
ก็ดีค่ะใช่ใช่
ตอนนั้นคิดไหมอะว่า feedback มันจะเป็นยังไง
เตรียมใจไว้ไหมฐิสาเพราะว่าพอกำแพงเปิดมาแล้วมันจะ
อืม
คนเขาจะยังไง
จริงๆไม่คิดว่าจะขนาดนี้เหมือนกันค่ะเพราะว่าด้วยความที่มันนานมากๆแล้วก็เหมือนรายการมันค่อนข้างแบบใหม่เนาะเราก็คิดว่าคือแค่คิดว่าอุ้ยเด็กๆเจนนี้เขาคงไม่
อ๋อโซเชียลอาจจะ
ใช่เขาคงไม่เขาคงจะแบบจะ
มันปีห้าแปดนี่ พี่เป็นคนเขียนค่ะสิบปีเจอกันค่ะ ใช่ไหม
ใช่มันนานมากแล้วคือเหมือนกับว่าพอรายการมันก็อาจจะแบบเออเด็กๆดูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออก็คงไม่มีใครแบบรู้หรือว่าไม่มีใครแบบจำได้หรือเปล่าแต่ว่าโอ้ feedback มันก็ออกมาขนาดนี้
แต่
อันนี้อันนี้
เขาก็ลุ้นว่าแบบอยากให้ฐิสากับกันนะก็คือแบบ กลับมาพบกันดีเธอ
ดีเธอเอ
ก็คือก่อนหน้านี้มันมีตอนปีหกสามที่อยากให้กลับมา return กัน
โอ้นี่แบบ
แล้วตอนนี้ก็คือปีหกแปดก็เลยกลับมา return กันตรงนี้ที่สามยังไง
ปีเลยเหรอ มีอยู่ด้วยเหรอปีหกสามตอนไหน
ใช่
เออก็ ไม่ไม่รู้เหมือน กันค่ะ
ได้อ่านไหมคะได้อ่านที่คอมเมนต์ที่
ได้เห็น ได้เห็นบ้างค่ะได้เห็นบ้างคือ feedback แบบน่ารักมากค่ะจริงๆต้องขอบคุณทุกคนและขอบคุณแบบแฟนๆรายการด้วยที่ชอบ อี พี นี้ของเราชอบเทปนี้ของเรา
แล้วแล้วหลังจากราย
แล้วความรู้สึกพออ่านแล้วมันมันทำให้เรารู้สึก
อืมที่บอกว่าอยากให้กลับมาคบกันค่ะชาวเน็ตบอก
เอ๊ะหรืออะไร มีเอ๊ะไหม
มันก็ยังไม่ได้คุยกันอะไรเลย ใช่
แต่เรา follow กันแล้วเราไม่คุยกันหน่อยเหรอ
ค่ะ
เรา follow กันแล้วนะ
อ๋อโอ้
เขาบอกว่า follow กลับด้วย
จริงใช่ใช่
แสดงว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่ห้าแปดจนหกสามหกแปดคือเราไม่ได้
ค่ะ
follow เขาเลย
ไม่ไม่ได้ follow เลย
ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ได้คุยกันเลยอ่ะ
ไม่ได้ตาม ไม่ได้คุยเลยจริงๆค่ะเพิ่งเพิ่งได้เจอก็คือรายการนี้เลยเราเพิ่งได้เจอได้คุยก็คือรายการนี้เลย
แล้วแล้วแล้วอะไรที่รู้สึกว่าอยากจะกลับมาติดตามกันเรื่องราวของกันและกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ คือคือทุกอย่างมันก็เอาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเราก็
ดี เอ็ม คุยกันไหมหรือว่าคุยกันไหมครับ
ค่ะ อืม
นอกจาก follow กันแล้วเรามีว่าเออ follow กลับด้วย
ตามกลับแล้วไงตามกลับแล้วค่ะ ค่ะคือเขาก็ขอบคุณเราแหละที่มารายการนี้อะไรเงี้ย
แล้วหรือมีคอมเมนต์กันแล้วบ้างหรือยัง
คอม
ตามรูปต่าง
ก็มีมีแค่รูปในรายการแหละมั้ง
อ่าพี่ถามนี้แรงเชียร์แรงใจมันมีผลไหมลูก
ในในในตอน
ในวันนี้ในวันนี้
ทุกคนใจเย็นๆก่อน
อ่า
เอออ่ะ
รายการรายการเพิ่งออกไปแล้วก็เอาจริงๆก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เจอหรือยังไม่ได้คุยกันหน้าไมค์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็มาคำถามเมื่อกี้แรงเชียร์แรงใจมีผลไหมลูก
เออให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นแบบมิตรภาพที่ดีต่อกันแหละ
แต่ตอนนี้คือโสดกับโสดไง
อุ้ยทำไมรู้
พี่พี่ขยันเชียร์กันมาก
พี่ก็เชียร์มาตั้งนานแล้วลูก
ปีอะลูกนานมากปี ค่ะ
จะมีโอกาสไหมคะง่ายๆเลยสั้น
เออให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันค่ะแล้วก็ไม่กล้าตอบอะไรมากตอนนี้
พี่สาคิดว่ายังไงกับคำว่าสิบปีผ่านไปแล้วมาเจอกันในความที่โตเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่แล้ว
มันมันตกใจเหมือนกันนะสิบปีเนี่ยมันแบบนานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เออจริงที่เจอกันนะตอนนี้ก็ ด้วยความที่มันมันผ่านมานานแล้วเราก็รู้สึกว่าณตอนนี้เราก็โตขึ้นกันทั้งคู่แล้วด้วยค่ะอะไรที่ มันผ่านไปแล้วมันก็เออถือว่ามันเป็นแบบประสบการณ์ชีวิตแล้วกันเนาะ
อ่าไม่งั้นพี่ถามเลยเพื่อนคนนี้เปลี่ยนไปยังไงบ้างหลังจากที่เราเคยรู้จัก
เปลี่ยน มันยังไม่ได้ไม่ยังไม่ได้แบบพูดคุยกันขนาดนั้นหรือว่ายังไม่ได้เจออะไรกันเลย แต่ว่าก็คิดว่าเขาก็คงแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแหละ
เรื่องที่มัน
ไม่รู้เลย เพราะว่ามันเพิ่งมันเพิ่งได้กลับมาเจอกันไงเราก็เลยแบบเอ๊ะแล้วเขาเป็นยังไงอะตอนนี้
ที่ผ่านไปไอ้เรื่องที่เราเคยค้างคาใจกันมัน
เรื่องอะไร
เรื่องอะไรมันเคลียร์มัน
เรื่องอะไรนะ
ผ่านไปนะ
เริ่มเลย
ผ่านไป
เออต้องให้ก่อน
คะไม่ไม่คือถ้าสำหรับตัวตัวเราเองนะก็คืออะไรเป็นอะไรที่ผ่านไปแล้วเราไม่ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
อืม
ใช่ใช่
ไม่ไม่ได้มีติดใจอะไรแล้ว
ไม่ไม่ค่ะ
มันปลดล็อกมากขึ้นไหมกับการที่แบบเรามีโอกาสได้ออกมาเจอกันได้มาพูดคุยกันบนเวทีหน้าอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อือหือ จริงๆมันก็มันก็สบายใจนะคะใช่
หลังจากนี้ถ้ามีรายการติดต่อมาอีก
ค่ะ
เราว่ายังไง
หมายถึงว่าติดต่อ
เราคู่กัน
อ๋อได้ได้ค่ะ
อีเวนต์
นี่ไงพี่พี่ขายงานนี่ขายงาน
สามารถออกงานคู่กันได้
ได้ออกได้
เล่นละครคู่กันได้ไหมคะ
ได้ จ้างงานค่ะจ้างงานได้เลย
ร้องเพลงคู่กันอีกได้ไหม
เลือกเพลงนี้ให้ด้วยไหม
แฟนเก่าคนโปรด แฟนเก่าคนโปรดได้ไหม
ใครเก่าคนโปรด
แล้วเราก็เลือกเพลงยากซะด้วยในรายการ
จริงๆพี่ถามมาใน part ของละครถ้าต้องเล่นด้วยกันสมมติถ้าช่องมาติดต่อมาให้เราไปเล่นคู่เขาเรารู้สึกยังไง
เล่นได้ค่ะเล่นได้ เล่นได้มันการทำงานทำงานได้
ไม่เขินเลยใช่ไหม
ไม่นะ
ไม่เราไม่เขินแต่เขาอะ
เขาต้องถามเขาเองอีกทีหนึ่ง
แต่ใจเราคือ open ใช่ไหมถ้ามันเกิดขึ้น
ได้ค่ะได้
ถ้าหลังจากนี้ไปหลายคนถ้าเป็นภาษาตอนนี้จับจิ้นกันเรารู้สึกยังไง
หรอ
อืม
มีจับจิ้นด้วยเหรอ
อ๋อจับจิ้นยังไง
โอ้พี่พี่แต่ละคนเนาะ ค่ะก็โอเคจริงๆก็เอ่อดีใจที่แบบว่า feedback แบบน่ารักมากๆจริงๆค่ะคือเห็นหลายๆช่องทางเหมือนกันแล้วก็ไม่คิดว่าทุกคนจะแบบดีใจในการแบบกลับมาเจอกันของเราอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่สายยังโสดใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะใช่
ให้พี่ฝากถามเผื่อไว้ไงเผื่อมันต้องใช้ในอนาคต
อ๋อโอเค ค่ะ
สเปคยังเหมือนเดิมไหมครับ
ไม่มีสเปคค่ะ
ตอนนี้เรามอง
และจุดติดตาม
สมมติสมมติเราสามารถเอ่อกลับมาคบกับแฟนเก่าได้ไหม
กันนะพี่
สมมติเหรอ
ใช่สมมติไม่ต้องไม่ต้องเป็นใคร
ไม่ต้องเป็นใคร
เออไม่ต้องเป็นใครสมมติ
ไม่รู้ว่าตอบไม่ได้อะ ค่ะ
อ่ะสมมติถ้ามีคนมาจีบได้ใช่ไหมคะ
มีคนมาจีบได้
ได้อ่า
ณตอนนี้คือเป็นใครก็ได้ใช่ไหมถ้าเขามาจีบ
ไม่ไม่ใช่เป็นใครก็ได้ ต้องแบบนิดนึงนิดนึง
ถ้าเป็นคนที่เคยรู้จักมาจีบได้ไหม
ต้องนิดนึง
คนคุ้นเคยดีกว่ามันจะรู้สึกว่า
ค่ะ อะไรนะคะ
ว่าหนึ่งสองสามห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่น
ก็ก็อาจจะ อาจจะแบบพอโตขึ้นมันก็อาจจะแบบต้องมีแบบนู่นนี่นั่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
สมมติถ้ากันนภัทรมาจีบได้ไหม
อืม ไม่รู้ ไม่รู้แต่เขาก็ไม่ได้จีบเราด้วยซ้ำ เขาบอกเขาก็ไม่ได้อยากจีบ
ไม่ใช่แบบเปยๆแบบเออแฟนๆเขาเชียร์ไง
ค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณอืม
โอเคเนาะ
โอเคขอบคุณค่ะ
พี่สาวหมดสัญญาแล้ว
ค่ะ หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
สะดุ้งสะดุ้งก็เด็กสมัยนี้รู้จักด้วย
ค่ะ
ทั้งหมด
อะไรนะคะ จริงๆหมดตั้งแต่เอ่อสิ้นปีที่แล้วค่ะ
อย่างนี้ก็ไม่นักแสดงอิสระช่องไหนก็ได้
ใช่ ใช่ใช่ค่ะก็เลยบอกว่า
ต้องวันสนใจไหมคะ
จ้างงานได้เลย ไปได้ทุกช่อง
ใส่เสร็จข้างหน้า
ค่ะ สรุปคือพี่ไม่ได้สนใจเรื่องแบบฟรีแลนซ์เลย